เกิดมาเพื่ออกหักใช่ไหม นี่ไหม
อ๋อนี่ไงสวนของเล่น
เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเหลือหมด
นี่นี่ขายของนะเนี่ย นี่ขายของนะเนี่ย ขายของขายของ นี่เรากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมสวนเลยนะ จะบอกให้
ใช่
ใช่
นี่นี่นี่สวนเนี่ยจะบอกให้สวนนี้ยังไง
นะคะ ทำไมทำไม
พี่แจ็คแกมาถ่ายมิวสิกด้วยนะจะบอกให้
เหรอ
เหรอ
จริงเหรอแจ็คไหนแจ็คไหน
ไม่เชื่อไม่เชื่อนี่นี่นั่งดูอยู่
แจ็คแจ็คสปุกนิกเหรอ
นี่เพลงเนี่ย
เอ้ย
แจ็คแฟนฉัน
อ๋อแจ๊ค แจ๊คแฟนฉันเหรอ
ใช่นี่สวนนี้เลยเนี่ยไดโนเสาร์เนี่ยนี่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 
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่าเชื่อไหมนี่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 
ไหนไหนไหน ถามจริง
เฮ้ย ใช่เลย
ไหนไหนไหนขอดู
นี่
สีชมพูน่ะ
อ้าวนี่
ไหนหายไปไหนแล้ว
นี่นี่
มา
ไปไหนแล้ว
สนามเด็กเล่นนี่เห็นไหม
แป๊บเดียว
อ๋อนี่สนามเด็กเล่นเหรอเอาเดี๋ยวพาไปดู
สนามเดี๋ยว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 ไปดูนี่
เดี๋ยวพาไปดู
นี่ นี่เพลงที่เขาอะไรนะเกิดมาเพื่ออกหักใช่ไหม เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด
อ้าวนี่มัน อันนี้มันร้านกาแฟ
เนี่ย ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย
ต้องหยุดหยุด
นี่นี่สวนเนี่ย นี่ไหม
อ๋อนี่ไงสวนของเล่น
เดี๋ยวเขานั่งบนไดโนเสาร์ด้วยนะเดี๋ยวเอากลับกัน
อ่า
กลับกลับ
โอ้
เดี๋ยวนะ
ย
จะหาเจอไหมเนี่ย
เออเออมาแป๊บเดียว
แล้วดูดิดูพี่ดูพี่แจ็คดิ
จะถึงละ ไม่ไม่ไปอีก
อืม อ่าอ่าร้านกาแฟ
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่
นะ เห็นไหม
นี่ไงไดโนเสาร์
ตัวนี้เลย
นี่นี่นี่เขาบอกเขาบอก
อุ้ย
ตัวนี้เลยตัวสีชมพูนี่
อ่า อ๋อ ตัวสีชมพูนี่ไง
นี่ แล้วก็มีตัวสีฟ้าฉากไหนไม่รู้
อ๋อ
เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดู เดี๋ยวเราพาไปดู
ไปไปนี่นี่สวนนี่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 
นะ
นี่นี่เห็นไหมสวน เมื่อกี้เมื่อกี้สวนสนามบาสเดี๋ยวนี่นี่เขาดูนะ
นะอ๋อนี่ไงของเล่นของเล่นบ้านเรา
นี่นี่นี่ไดโนเสาร์ นี่นี่ตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวเราพาไปดู
เดี๋ยวเขาดูนะเดี๋ยวนะนี่นี่นี่มุมนี้เลย นี่นี่สนามเทนนิสนี่นี่รถเขียวๆเห็นไหมเนี่ย
เทนนิสเทนนิส สนามเทนนิสใช่ใช่
เห็นไหมเนี่ย จะเปิดมาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่ะนี่
อ้าว มันเดี๋ยวจับเป็น
นี่ชัดเลยนี่สวนนี่เห็นไหม
เออ
เห็นยังอ่าไป
สามวิสามวิ
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้านเอ้าเมื่อกี้ป่วยยังสิบสี่
เฮ้ย
เดือนเดียว
ล้านอยู่เลย
เฮ้ยจริงเหรอทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
วันละล้าน
ฮะ
โอ้โห
นี่ไง
เดือนเดียว
เดือนเดียวสิบห้าล้านอยู่เกิดมาเพื่ออกหัก
โอ้โห พี่แจ๊คแฟนฉันสุดยอด
เห็นปะ
แจ็คแจ็
แล้วแก
ร้องเพลง
คแจ็ค
แกมาร้องเพลงกันนะ
เกิดมาเพื่ออกหัก
อันนี้ก็มาร้องนะแน็กชาลีก็มาร้อง
โอ้โห เศร้าอ่ะเศร้าอ๋อ
นะเราวันนั้นเข้าไปดูไง
โอ้โหสุดยอดนี่เรากินอยู่ที่ครัวคุณออฟนะคะ
โอเค นี่
ครัวคุณออฟโอ้ยแต่ว่าเจ้าของร้านเขาก็หน้าเหมือนพี่ออฟนะ
ไป
ดารา
นี่เอาจักรยานมาจอดไป
โอ้ยทำไมแถวแถวบ้านเรานี่ดาราเยอะนะ
ออกปองกูล ไป
กัดถือมือถือไปด้วย
ปลาหางนกยูงมันตัวกระเปียกนึงไปไหนแล้วนะ นี่นี่ นี่ไงไดโนเสาร์ พี่วิวนั่งดินั่งนั่งนั่ง
ไม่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 
อ่ะโฟกัสนั่งเลย
ไม่ไม่ผมไม่นั่ง
อ่ะโฟกัสนั่งเอ
มันมีแมลง
อ
ทำไมถ่ายแล้วมันดูเหมือนตัวใหญ่จัง
เฮ้ยดูดิตัวเนี้ย <laughs> น่ารักเชียว นี่บ้านเรามีไดโนเสาร์ด้วยเขาบอกเอาจักรยานมา
เดี๋ยวจักรยานขี่
นี่พ่อเตรียมจักรยานไปขี่แล้วค่ะ
รอบนี้สักรอบหนึ่ง
นี่
เดี๋ยวพวกจักรยานมาก่อน
เออแต่ก่อนกัดไม่ถึงนะเนี่ย
ฮะ อ่ะ
เข้าไปคันไหนนะ
ดู
นี่ไงตัวนี้
อีกนิดเดียว
มาดูเลยนะ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว <laughs> ลุ้นลุ้น
นี่ไงตัวนี้ไงที่กัดมาออกกำลังกายนี่ไง
เฮ้ยไดโนเสาร์สีสวยจังนะมีไดโนเสาร์ที่ไหนเนี่ยมีสีฟ้า
ขึ้นได้แค่เนี้ย ยังไม่ถึง
อ่ะขึ้นอีกนิดนึง นั่นแหละถูกต้องเอ
เออนั่นแหละแล้วก็ขึ้นไปโอบ
อ เออ
เข้าไปโอบนี่
ไม่มันไม่ได้ cover มันไม่ได้เจ็บแต่ว่ามันกระแทกเฉยๆเออ
ไปเลยลูก
นี่กอดกอดเร็วกอดเร็ว
ไปสู้มันเลย
กอดเร็วกอดเร็วกอด
แต่ว่าอันนั้น อันนั้น น่าจะสูงอยู่
อันนี้ตัวโต บ้านเรามีไดโนเสาร์ด้วย
เดี๋ยวเราพาขี่จักรยานรอบสวน
<laughs> พี่เบียร์ไปนั่งสีชมพู
ไปเลย
ตุ๊กแกในปากมันน่ากลัวมาก
เหมือนพี่แจ๊คอะ
โอ้โหขึ้นยาก
นั่งแบบพี่แจ๊ค เออ
ขึ้น
น่ารักดี ไดโนเสาร์สีชมพู
สู้มันเลย
สู้กัน สู้กัน นี่
แรกตรงหาง
นี่
สังหาร
อุ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
กิ้งก่า
เฮ้ย
กิ้งกือตุ๊กแก
อ๋อ กิ้งก่ากิ้งก่า
จิ้งจก
กิ้งก่า กิ้งก่า กิ้งก่า
เมื่อกี้ตกใจมันปีนเข้ามาเกือบถึงหลังโควิว
กิ้ง กิ้งก่า กิ้งก่า
ไหนลองขึ้นใหม่ดิ
ไป ฮะ ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่
ลองขึ้นใหม่เอาใหม่
ไดโนเสาร์นะคะ
อ๋อนี่แม่
ที่บ้านอันนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว
โหแม่มันเนียนมากเนียนกับหินตรงเนี้ย
การเปลี่ยนรถไป
ไดโนเสาร์ของเรา นี่ อ่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อน อ่า ถ่ายภาพนิ่งหน่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง
เออแมลงวันเกาะเต็มเลย
ทำไมอ่ะ ปีไดโนเสาร์แล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ปั่นจักรยาน
นี่แหละที่ที่แจ็คเขามาถ่าย
เนาะ พี่แจ๊คแฟนฉัน
วันวันนั้น วันนั้นเขามาถ่ายมิวสิกได้ได้เห็นปะ
ของใครคะของ
ของแจ็คแจ็คไง
อ๋อไม่เห็นค่ะวันเขามาถ่ายวันหยุดพอดี
เหรอ
อ้าวเหรอ อ๋อ
แต่ไปเห็นในคลิปที่เขาถ่ายไปเห็นใน
เอ็ม วี ใช่ก็ดู เอ็ม วี มาเนี่ยก็เนี่ย เห็นเลยเมื่อ เมื่อปลายเดือนที่แล้วเองนะ
ไปแล้วนะ
เย้ยรอด้วย รอด้วย
เขาเพิ่งปล่อยเมื่อเดือนธันวาใช่ไหมแสดงว่าเขามาถ่ายประมาณ ธันวาต้นๆเนี่ยนะ เดี๋ยวรอลูกน้องแป๊บนึง
รอด้วยจ้า
นี่ว่านี่ว่ามาดูกัน อยู่ตรงนี้เองเนาะเนี่ยถ่ายตรงนี้เนี่ยกองใหญ่เลยมั้งเนี่ย
เขาบอกว่าไม่ถ่ายเยอะเพราะว่าเขาไปถ่ายร้านกาแฟ
หมู่บ้านร้านกาแฟ
อ้าว พี่วิวไม่เอาน้ำไปเหรอ อ๋อ ไปแล้ว ฮะ โอ เค
โอ้มีทางด้วยนี่
ไป ฮะ ไปกันต่อ
ทาง
ทางสำหรับวิ่งเดินปั่นจักรยานทั้งหมด
<laughs> โอ้โห เฮ้ย คันนี้ใครปั่นนะ ทำไมเบาะสูงจังเลยอะ ฮะ เดี๋ยว
เสานี้เขามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นานแล้วมั้ง
ไม่ได้ดูเลย เสาสัญญาณนะเนี่ย
เข้าไปข้างในนี่โดนไฟช็อตตาย
นึกถึงจุลศิษย์ฟ้าไง <laughs>
แม่กระเป๋ารถปิดยัง
ปิดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้เราก็มาเล่นบาสอยู่นะ
ใช่ใช่ ช่วงนี้เขาจะงดเล่นสนามเด็กเล่นนะจ๊ะ
ใช่
แล้วช่วงโควิดนะจ๊ะ
แต่ว่ายังเล่นบอลเล่นบาสได้อยู่
อ่าได้ เพราะว่าอยู่ห่างๆกัน
แต่ถ้ามันหนักมากๆก็อาจจะปิดนะ
อืม ใช่ใช่
พื้นใหม่ใช่
โอ้นี่ทำพื้นใหม่อ่ะ
ตรงเนี้ยพื้นใหม่
โอ้โห
เนี่ยพื้นใหม่อ่ะ
โอ้โห อันนี้พื้นใหม่กับพื้นเก่า
อันนี้พื้นใหม่
รวมกัน อืม ดีงาม ดีงาม สวนสาธารณะที่พี่แจ๊คแฟนฉันมาถ่าย MV
ตอนนี้เรามาวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะที่พี่แจ็คไปถ่าย
ใช่ใช่เขาเรียกว่าตามรอย
ตามรอยดารา
ตามรอยดารา คืออนาคตโฟกัสจะเป็นดารา
จะได้นะ
ก็ได้อยู่นะ <laughs>
หน้าเขาคงได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่เผื่อพี่วิวจะเป็นนักร้องดัง <laughs> อ้าวคุณพ่อทำอะไร สวนสาธารณะนี่ ดาราชอบมาถ่ายนะ
เนี่ยพื้นใหม่หมดเลยนะ
โอ้ดีงามอ่ะเรียบอ่ะ
ตอนแรกมันจะมีเนินตรงเนี้ยจำได้อยู่
อ๋อ ใช่ใช่
หายไปแล้ว สงสัยคงมีคนมาเนาะ อ๋อลืมต้องไปจับลูกด้วย งั้นปล่อยก่อนได้
โอ้ร้านนี้ก็ทำดีเนาะ
โอ้มีร้านกาแฟด้วยเนาะ
ไม่ได้ไหม
ฮะ
บรรยากาศดีจริง
เขาทำแบบว่ามีที่นั่งแบบแปลกๆเยอะเลยนะ
ๆเออ มีร้านกาแฟร้านอะไรเงี้ย
อ่าเนี่ยครบรอบแล้ว
อ่า ครบหนึ่งรอบแล้วค่ะ
ประมาณสักสี่ร้อยเมตร
ทำไมเร็วจัง
ทำไมเร็วจัง
เอาทำไมเร็วจัง
เดี๋ยวทางนู้นออกทางนู้นไป
อ่าเอาทางบ้านบ้าน ทางนู้นป่ะ
ทำไมเร็วจัง
<laughs> เร็วเนาะแป๊บเดียวเอง
ก็ขี่สบายๆไง
เราโต
นี่ <laughs> เราผ่านสวนมาค่ะ มันย่อมมันร่มไงก็เลยสบายไงมันไม่ร้อน
ไปด้านหลังมีทางออกทางนั้นเลยขวา
ทางไหน อ๋อ ทางขวา
ขวา เขาทำเขาทำทางใหม่เยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
ซ่อม ไม่ได้มาขี่นานแล้วเนี่ยตอนเย็นก็มาขี่
ใช่
ทางลงด้วย
ฮะ มีทางลงด้วยเหรอว้าว
อ๋อแสดงว่าให้รถขึ้นมาเลย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยตรงนี้มัน
<laughs> อ๋อ มีร่อง
มีทางลงตรงนู้น ไปเลยไหมไป
เนี่ย
ไป
ลง โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
อันนี้แม่เอาบอร์ดลงปะ
เอาลงดิ เมื่อกี้มันสูงมากเลย
อ๋อ แม่ลงกับไม้
ไปไปเอาไปไอ้เนี่ย
<laughs> โอ้กี้มันสูง
ไอ้คันนี้แม่ตึงเหรอ
ไปเห็นสวนแล้วไป
ฮะ
ไอ้คันนี้แม่ตึงเหรอ
แล้วน่ะกำลังดี
คันนี้ตึงอะ
เออ
โอ้ตาย
ทำไม
ไปเดี๋ยว
แหมถ้าคนสูง
เอาไป
มันมันไม่ได้
อ้าวแล้วคันไหนไป
ขอให้คนมามา
เปลี่ยนรถเหรอ
มากลับไป
เอาพี่วิวใช้คันนั้นแหละ ทำไมอ่ะ
งั้นฝากคันนี้ก่อน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวถึง เดี๋ยวให้เปลี่ยน
นี่เอาพี่วิวบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย